แฟนคลับเป็นคนใบ้ผมเป็นคนตอบใช่ครับครับผม
เอาเหรอเอาเหรอ โอเคได้ แต่ต้องวัดวัดกึ่นพี่วีพี่เวีย
อ่
ครับ
นิดนึงเอ
า
อว่าจะตอบได้ไหม
จะดูว่าเด็กๆจะมีท่าทางในการใบ้ยังไงบ้าง
โอเค
สนุกสนานแค่ไหนครับ
น้องคะ
ไอ้ยขอโทษนะพูดถึงเด็ก
เรื่องการตอบนี่ผมแม่นอยู่แล้ว
พูดถึงเด็กปุ๊บนะดิฉันก็เด็ก
ครับผม ว่ายานครับผม
ไม่ยากด้วยโอ
ครั้บ
ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เวียเป็นคนตอบนะ
อ่า
ครับ
อ่ะค่ะ
นะคะ น้องคะอ่านภาษาไทยออกไหมลูก
สบาย
อ่า
เออชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำค่ะ
น้องน้ำอ่ะเดี๋ยวให้น้องน้ำเริ่มก่อนนะ ให้เด็กก่อนเนาะ
เดี๋ยวเรามีเวลาจับ สามสิบวินาทีนะคะ
เออกติกามี สามสิบวินาทีต้องตอบให้ได้ ใครตอบได้มากที่สุดรับของรางวัลไปเลย
เออ
โอเค
ถูกต้องค่ะ เอาล่ะ ขอทีมงานจับนาฬิกาให้ด้วย โอเคไหมพร้อมไหมคะ
มีคนจับเวลาไหมคะมีคนจับเวลาหรือยังเอ่ยสามสิบวินะคนละสามสิบวิเดี๋ยวพี่เวียเอาโอเคยืนไกลๆเลยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวให้น้องให้พี่เวียเป็นคนตอบเดี๋ยวน้องใบ้ท่าทางหลบตรงไหนดีเนาะจะได้ไม่บังกล้องเนาะอ่ะพี่เวียเป็นคนตอบโอเค
ครับ
พร้อมไหมคะด้านนั้นพร้อมไหม พร้อม
พร้อมนะ
พร้อมไปเลยค่ะ
มอเตอร์ไซค์ บิ๊กไบค์ขับรถรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ถูกต้อง
อ๋อไปถูกต้อง
ไม่มีใครช่วยน้องเลยต่อไป
ได้ไหมได้ไหม
ฮะระเบิด
เฮ้ยทำไมพี่เก่งอย่างนี้อ่ะทำไมเก่งขนาดนี้
อ้าว ครับ กลมลูกฟุตบอลทำกับข้าวกระทะ ทำกับข้าวหม้อ อ่า
เฮ้ยหมดเวลาค่ะ
หมดเวลาได้กี่คำคะ
ได้กี่คำคะทีมงานสามคำ
สามคำอ่ะ
สามคำ
สามคะแนนขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
เราไปด้านนี้ก่อน เอออ่ะคุณอะไรคะ
เป็นการใบ้ที่น้อยมากครับ
น้องก็แบบว่าพูดไม่ออกตื่นเต้น
ผมก็ พยายามเต็มที่
อ่ะคุณกุ้งนะคะพร้อมไหมคะจับเวลาค่ะเริ่มค่ะ
อ่า
ชื่องานนะคะ
อีสานบ้านเฮา
เขตเนี้ยค่ะ จังหวัดจังหวัด
สมุทรปราการ
โอเคค่ะ
โอ้ถูกด้วย
ชุดชุดเขียวๆค่ะนักเรียนมต้นอ่ะ
ชุดเนตรนารี
โอเค
โอ้ตายเราเก่งจังเลยฉันไม่คิดไม่ออกเลย
ที่มีหนวดนะคะยาวๆอ่ะเป็น
หมดเวลาค่ะ
อ่าได้กี่คำ
โอ้ ได้กี่คำได้กี่คำคะทีมงาน กี่ได้กี่คำทีมงาน สาม
สามค
สาม
สามคะแนนเท่ากับน้องน้ำเลย
ำ เดี๋ยวคุณพี่หลบทางด้านนี้นิดนึงนะคะ
เออตอนนี้เดี๋ยวก่อนใครจะได้สี่คำนะ
ชื่ออะไรคะ
สี่คำนี่ชนะเลยนะ
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องไมค์อ่ะน้องไมค์พร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมค่ะไปค่ะ
เป็นคนที่อยู่ในป่าค่ะ มีหนวดยาวๆค่ะถูก
ฤาษี
โอ้ย
แล้วก็ที่ใช้เออเช็ดแผลอะค่ะที่เป็นขาวๆอะค่ะ
อภกร สำลี
ถูกค่ะ แล้วก็เออที่เออข้ามนะคะ ที่เป็นน้ำจากภูเขาอะค่ะ
น้ำตก
ค่ะถูกค่ะ
โอ้ ย
แล้วก็เออปลาที่กินกับเอย
ปลาดุกปลาช่อน ปลาเนื้ออ่อน
ปลาคอหักอะค่ะสอง
ปลาทู
หมดเวลาค่
ทีมงานขายได้กี่คำคะสี่คำอ่า
โอ้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้น้อง
สี่คำ
เชิญด้านนี้ค่ะ
น้องใบว่าอะไรนะ
ปลาคอหักครับผม
ปลาคอหัก
ของดิฉันคุณคะ
ค่ะพี่เวียก็ตอบถูกด้วยนะ
ปลาทูคอหักอะ ปลาคอหัก
ไม่ที่ฉันบอกปลาคอหัก
เออ เออ
อ่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ่ะต่อค่ะ นนท์ค่ะ เดี๋ยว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 
อ่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
ยังไม่พร้อมเลยครับผม
ตาย รีบมากเลยนะ
ใจเย็นครับให้เราได้พูดคุยกันก่อน
คน เออคนจับเวลาของเราก็รีบเนาะ
รีบรีบนะ
โอเค
อ่ะชื่ออะไรคะ
นุ่นค่ะ
น้องนุ่นพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ไปค่ะ
พี่มากคู่กับอะไรอะคะ
ไม่น่า
ผัด
เฮ้ย
อ่า ถูกไหมแม่นาเมื่อกี้ถูกด้วย
ประเทศประเทศ
เอ่อ
ประเทศไทยผัดไทย
ทอดหอยทอด
หอยทอด
อ่า
คิดเลขค่ะคิดเลข
เครื่องคิดเลข
ไม่ใช่ค่ะ
คณิตศาสตร์
เอ่อ
ปากกา คิดคิดเลข
โลเค
นักอะไรอะคะนักอะไร
นักคณิตศาสตร์นักวิทยาศาสตร์
นักที่คิดเลขตลอดเวลาค่ะที่คิดเลขตลอดเวลา
บัญชี
ใช่ค่ะ
เอ้ยกดเวลาค่ะ
หมดเวลา
คิดเลขตลอดเวลา
เออได้กี่คำคะ
สามคำนะคะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ตอบหลายนักมากๆเลย
อ่ะคุณพี่คนสุดท้ายชื่ออะไรคะ
ตกลงเมื่อกี้ได้กี่คำคะ
ชื่อเนทค่ะ
สาม
คุณ
สามค
ครับผม
เนท
ำ
คุณเนทนะคะทีมงานพร้อมนะคะ ไปค่ะ
ที่ไม่เสียเงินนะคะ
ที่ไม่เสียเงินฟรี
อ้าวถูก
อ่าใช้ ใช้เจาะค่ะใช้
ใช้เจาะสว่าน
อ่ากินกับเหล้า
กินกับเหล้ามะขามเปียก โซดา
ยาดองมะขามเปียกยาดอง
อ่าลาคีแล้วก็มีอะไรคะ
ฮะ
อ่าลาคีแล้วก็
ราคีราคะ
อ่า
อับเปลี่ยน
ผ่านค่ะงานค่ะ
งานที่สารบ้านเฮา
หมดเวลาค่ะโอ้โห ได้กี่คำคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเมื่อกี้อะไรนะกินกับเหล้ามะขามเปียก
ได้สามคำ
ครับผม
ที่ฉัน เดาว่าเป็นยาดองนะคะมะขาม
เดี๋ยว คุณเวีย
ผมคิดว่ามันจะลึกนะฮะ
เปียก
ไม่แน่ใจว่าทีมงานแบบ
คุณกินมะขามเปียกเหรอคะ
ผมไม่แน่ใจว่าทีมงานจะแบบตั้งคำถามลึกแค่ไหนผมก็ตอบไปลึกๆก่อน
ครบหรือยังครบแล้วเหรอ
ครับตอนนี้
ครบแล้วค่ะห้าท่าน
ตอนนี้มีใครเสมอไหมครับ
เออ มีคนชนะ
ทีมงานค่ะมีใครชนะไหม
มี มีคนชนะค่ะนี
อย่างไรคะ
่ รู้รู้ตัวเองไหมคะว่าชนะรู้ตัวเองไหมคะว่าชนะรู้รู้ด้วยอ่ะ
อย่านะอย่ามายิ้มอย่างนี้เออ
เออนะคะ ได้แก่หมายเลขสามค่ะคนนี้เลย
อ่า
the winner ของเรานะคะได้ไปสี่คำสี่คะแนนเออขอของรางวัลหน่อยค่ะให้พี่เวียเป็นคนมอบนะคะ
อ่า
ครับ
โอ้โห ให้ winner ค่ะให้ winner
ไปเลยค่ะเชิญเลย
นี่เป็นอะไรครับผม
อุ้ยเป็นเป็นอะไรคะเนี่ย
ที่ชนะใช่ไหมคะ
เป็นผ้าสโลงเหรอเป็นผ้าขาวม้า
นี่ข้างพี่เบียร์เลย
ครับผม
มีลายเซ็นพี่เวียด้ว
ครับผมนิดนึงครับนิดนึง
ยเออรับของรางวัลเลยอ่ะ ตายแล้วเห็นไหมคะสิทธิพิเศษ
จริงๆแล้วคนชนะต้องได้เยอะกว่านี้นะคะเออ
ได้ถ่ายรูปเออได้ถ่ายรูปนะคะได้
เออ
แล้ว
ภาพ
ท่านอื่นๆได้อะไรครับผม
ท่านอื่นๆจะได้
นี
พวงกุญแจครับ
เป็นพ่วงกุญแจ
พี่เวียใจดีมากและแจกทุกคนที่ขึ้นมาเล่นเกมกับพี่เวียด้วยนะคะโอ้โห
ค่ะ
น้องน้ำรับไปเลยค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ
ได้ทุกคนนะได้ทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้สิทธิพิเศษเดี๋ยวพี่ให้ถ่ายรูปคู่ด้วยอ่า ได้พี่หยกเป็นคนถ่ายให้นะคะ the winner ของเรา
มาค่ะมาค่ะ อ่ะ
อ่ะ the winner the winner เดี๋ยวถ่ายรูปคู่พี่เวียนิดนึงน้องน้องเขาน้องเขาขอสิทธิพิเศษได้ไหม
เดี๋ยวอยู่ เออเออคุณ คุณคุณเวียค่ะ อันนี้ไม่ได้ให้ค่ะอันนี้ไม่ได้ให้เออขโมยนะคะเออดิฉันตาดีค่ะเห็นเห็นค่ะ
เก็บเก็บไว้เก็บไว้มา
ดิฉันไม่เห็นแล้วทำเป็นไม่เห็นนะเนี่ย
เห็นค่ะ เอออ๋ออ่ะเดี๋ยวเชิญข้างคุณ
ถ่ายรูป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 
อ่ะถ่ายรูป
เวียเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
the winner ถ่ายรูปนิดนึง
ให้ winner ก่อน
ให้สิทธิพิเศษเลย the winner ถ่ายรูปโอ้ยอิจฉาไหมคะ โอ้ยเป็นยังไงล่ะ
เดี๋ยวคุณเวียมองกล้องด้านนี้หน่อยนะคะ
อ่าโอเคถ่ายรูปรวมนะ
ถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมเป็นไงล่ะขึ้นมาเล่นเกมอ่ะสามห้าเจ็ดเก้าทำข่าวค่ะ ไอทีวีนะคะลงทุกหนังสือพิมพ์เลยโอเคเรียบร้อยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ที่ร่วมเกมกับเราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณมากนะคะโอ้โห
เชิญค่ะเชิญค่ะ
น่ารักมากๆเลยเนาะขึ้นมาเล่นเกมกับพี่เวียนะคะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะพี่เวียสุดท้ายแล้วไม่อยากให้พี่เวียเหนื่อยโหเหงื่อซึมเลย
ครับ ครับ นิดหน่อยครับ
<laughs> ไม่ค่ะยังรออยู่นะคะอ่ะสุดท้ายแล้วเนาะก็อยากจะให้พี่เวียฝากผลงานสักนิดนึงนะคะช่วงนี้ให้แฟนๆได้ติดตามกันมีอะไรบ้างคะ
ครับก็ มีละครนะครับ
ค่ะ ละคร
ฮะละคร
ครับผม
อ่ะจบแล้วนะคะอ่ะจบแล้วค่ะอ๋อยังยัง
ครับก็
ค่ะ
เชียร์คนบ้านเดียวกันนั่นแหละครับ
ค่ะ
ผมมีละครอยู่สองเรื่องนะครับตอนนี้ก็ถ่ายทำ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องเพชรตัดเพชร
อ่า
นะครับเพชรตัดเพชรก็เป็นละครแบบบู๊นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคู่ซ่ารสแซ่บ
ค่ะ
ก็เป็นละครตลกเลยครับ
บู๊อีกหรือเปล่าคะ
ตลก
ตลกครับ
อ๋อตลกนึก
ตลก
มีบูกับตลก
ว่าจะตลกไปด้วยเตะต่อยไปด้วยอะไรแบบนี้
เอาไม่ไม่ไม่ฮะก็จะเป็นแบบ
อ่า
ตลกตลกนะฮะ
โอเค
ค่ะ
ดูง่ายๆครับผม
เนาะ
อื
นะคะมีเท่านี้เนาะ
ม
ใช่ครับ
ก็ฝากผลงานด้วยนะคะ
โอเค
ครับ
โอเค
สำหรับคนที่ชื่นชอบคุณเวียนั่นเองค่ะ
อืมนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะพี่เวียก็เหนื่อยแล้วเนาะพอหอมปากหอมคอนะคะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้บริหารนะคะขึ้นมาถ่ายรูปกับเราสักนิดนึงนะคะก็ต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณเชจนีกิจเลิศไพโรจน์ผู้อำนวยการกลุ่มการเงินและบัญชีศูนย์การค้า
อืม
Imperial World สำโรงคุณกุญจิราบุษรากรศิริวิทย์กรรมการผู้จัดการบริษัท พี เค Organizer จำกัดค่ะ
แล้วก็คุณตีค่ะจุติเทพไวยทยโชติค่ะแล้วก็คุณธนกรฟักอ่อนค่ะขอเรียนเชิญด้านบนถ่ายรูปเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะแน่นอนเลยนะคะถ้าเราไม่มีท่านผู้บริหารท่านผู้ใหญ่ใจดีแบบนี้งานดีๆของเราก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะขอเชิญเลยค่ะโอ้โหตายแล้วชุดก็นะคะอลังการมากเลยนะคะคุณติ๊กถ่ายรูปค่ะ
ค่ะ ขอโทษนะคะขึ้นมาปุ๊บเด่นกว่าดิฉันอีกค่ะ
<laughs> ยิ้มค่ะกล้องใหญ่เลยนะคะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณพี่อ่ะเดี๋ยวท่านผู้บริหารมอบของรางวัลให้กับพี่เบียร์อันนี้เป็นเหล้าอูนะคะจากงาน
ครับผม
ค่ะก็สามารถเอาไปทานกับมะขามเปียกได้
ม่วนซื่นอีสานบ้านเรา อ่านะคะ
<laughs> นะคะ ที่คุณเวียบอกไป
เป็นของที่ระลึกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านด้วยนะคะ
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะพี่เวียก็หมดหน้าที่แล้วเนาะเดี๋ยวให้พี่เวียไปพักผ่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเวียร์
ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ศุกลวัฒน์ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงล่ะคะ สุดหล่อของเราเนาะแน่นอนนะคะ
ใช่แล้ว
มาร้องเพลงมี